สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืน blank gun ปืนเสียงเปล่านะครับจากค่าย EKOL ชื่อรุ่น ASI นะครับ ASI UZI นั่นเองนะตัวงานสวยมากนะครับสำหรับตัวนี้คนที่อยากได้ blank gun แบบปืนยาวนะครับพันท้ายของเขาก็สามารถพับได้นะครับผมตัวนี้พับได้นะเป็นปืนสั้นก็ได้นะครับปืนยาวก็ได้มีศูนย์เล็งหน้าหลังมาให้นะครับมีตัวครอบตรงนี้แล้วก็มีตัว handguard ที่มี grip นะครับสำหรับการจับนะครับจับถือมีรางมาให้นะครับสำหรับติดอุปกรณ์เสริมไฟฉายเลเซอร์นะครับด้านบนก็สามารถติดกล้องได้นะครับผมมีโหมด semi auto แล้วก็ full auto นะครับปรับได้จากจุดนี้นะงานสวยมากนะครับวัสดุลำกล้องอะไรพวกนี้นะครับยาวมากเลยลำกล้องของเขา มีช่องคัดปลอกมาให้นะฮะ แล้วก็ได้2 magazine นะครับ มี magazine ยาวแถมมาให้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็กระสุนนะครับที่ใช้จะเป็นกระสุนแบบนี้ blank gun ไม่มีหัวกระสุนนะครับ มีแต่เสียงเปล่าเท่านั้นนะครับ มีทั้งปลอกทองแล้วก็ปลอกเงินนะครับ ยิงก็จะมีเสียงดังที่เหมือนกับปืนจริงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูภาพประกอบกันเลยนะฮะ ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ